วัตถุมงคลนะครับที่จะนำมาให้ชมในคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่กำลัง มีกระแสนะครับ มีกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งก็ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็ราคาก็ยังไม่ได้แรงมากนะครับ ราคาก็ยังเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยปลายๆหลักพันต้นๆเนี่ยครับ แต่ปัจจุบันก็ราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ยังพอจะเช่าได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่า เป็นวัตถุมงคลที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เราพอมีกำลังเช่าเก็บได้แล้วก็เช่านะครับ ก็ได้จากพี่ชายนะครับ ช่วยแบ่งมาให้นะครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นเหรียญทรหดนะครับ เนี่ยครับเป็นชื่อรุ่นว่าเหรียญทรหดนะครับ หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ เหรียญนี้นะครับสร้างเมื่อปี 2528 นะครับ สร้างเมื่อปี 2528 จำนวนการสร้างเนี่ย 2,000 เหรียญนะครับ ที่ผมได้สอบถามมาจาก พี่ที่ นะครับเป็นสายตรงของหลวงปู่หน่ายนะครับ แล้วก็ได้แจ้งว่าเหรียญรุ่นนี้ ได้สร้างพร้อมกันนะครับ กับเหรียญจอบนะครับ เหรียญจอบประสบนะครับ คือเหรียญในปีนั้นจะเป็นเหรียญประสบการณ์เกือบจะทุกประเภทเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบหลวงปู่หน่ายนะครับ แล้วก็มี พระเหรียญปุหนังหลวงปู่หน่ายนะครับ ก็จะสร้างในวาระเดียวกันนะครับ รวมถึงเหรียญทรหดนี้ด้วยนะครับ ก็เลยได้เช่ามานะครับ มาเก็บไว้นะครับ เพื่อนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะไปเลี่ยมมาขึ้นคอนะครับ เอาไว้ ใส่โชว์ใส่ เวลาไป นะครับ ไปเดินตามสนามพระอะไรเงี้ยครับ บางทีการเช่าพระของคนที่สะสมพระเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือเปลี่ยนพระไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนพระขึ้นคอไปเรื่อยๆ บางทีไปเดินก็ นำพระที่เราชื่นชอบมาห้อยนะครับ เพื่อให้ นะครับพี่ๆเซียนๆร้านพระได้เห็นนะครับ ก็เป็นการ นะครับของคนที่เช่าพระคนที่ชอบพระเครื่องนะครับ คนที่ชอบพระเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราเช่าเพื่อความชอบนะครับ ราคาเนี่ยบางทีเราก็ อาจจะยอมเช่าแพงนิดนึงนะครับ เพื่อเราชอบของสวยเราชอบ พระที่มี สวยนะครับ มีความสวยแล้วก็ยังพอจะแบบ ราคาก็ยังไม่ได้แรงมากเราพอเช่าได้แล้วก็เช่านะครับ การเช่าพระอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ของผู้เช่าแล้วก็ ผู้ขายนะครับ ผู้ปล่อยเช่านะครับ นี่ก็นำให้ชมนะครับ เป็นเหรียญทรหดนะครับ ปี 2528 หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ สร้าง 2,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่หน่ายนะครับ นี่นะครับ เหรียญส่วนใหญ่ก็จะจมูกโดนนะครับ เกือบทุกเหรียญนะครับ ก็เป็นธรรมดาของเหรียญยุคเก่าๆนะครับ นี่เป็นด้านหน้าก็จะ ดูสวยงามนะครับ พอ เหรียญนะครับ รุ่นไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกจิองค์ไหนก็ตามนะครับ พอมีประสบการณ์ พอมี นะครับ มีประสบการณ์มีภาพมี นะครับมีเสียงที่ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็จะทำให้เหรียญรุ่นนั้นเนี่ยมีความนิยมขึ้นมานะครับ สูงนะครับมีความนิยมสูงขึ้นมาเลยเพราะว่าใครๆก็อยากได้เหรียญนะครับรุ่นประสบการณ์นำมาใช้เนาะนำมาขึ้นคอนะครับนี่ก็ให้ชมนี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ผมก็มีหลวงปู่หน่ายอยู่หลายรุ่นนะครับก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็เช่าเก็บได้เรื่อยๆตามกำลังทรัพย์นะครับอันไหนเช่าได้ก็เช่าอันไหนเช่าไม่ไหวก็ได้แต่ชื่นชมนะครับแล้วก็ เก็บเป็นภาพเอานะครับอันนี้ก็นำให้ชมนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านขอบเหรียญนะครับนี่นะครับขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเหรียญมันค่อนข้างเล็กนะครับ คือพระรุ่นเก่านะครับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆเนี่ยบางทีเขาก็ทำไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า สมัยนั้นเขาก็คือทำแจกบ้างทำให้เช่าในราคาที่มันไม่ได้แพงมากครับ ตามวาระต่างๆของวัดนะครับนี่ก็เป็นด้านหน้าเหรียญนะครับนี่นะครับจมูกก็โดนนิดนึงนะครับ แต่ที่เช่ามาเพราะว่าเหรียญนี้มัน ยังมีกระไหล่นะครับมีคราบกระไหล่อยู่นะครับแดงๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ผิวไฟนะครับคราบกระไหล่ของผิวไฟยังมีอยู่ตามซอกตาม นะครับพื้นเหรียญนะครับผมก็เลยเช่ามาผมชอบ เหรียญที่เป็นลักษณะนี้คือว่า ยังมีความเป็นผิวไฟอยู่นะครับ ยังมีความเป็นผิวไฟหลงเหลืออยู่นะครับ สมมติเรามองกับแสงเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีคราบผิวไฟอยู่ตามขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองกับแสงนะครับ เราอาจจะมองไม่ค่อยชัดมากนะครับแต่ก็อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมีแบบเนี่ยมีความแดงๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย ซึ่งบางครั้งเราไปเลี่ยมขึ้นคอมันก็ยังจะแบบดูสวยนะครับ แต่เหรียญบางเหรียญอาจจะแบบผิวไฟไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ ความสวยงามมัน drop ลงไปนะครับนี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเขียนว่าหลวงปู่หน่ายนะครับ อันนี้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นชัดๆนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู ช่วงหูเหรียญนะครับนี่นะครับหูเหรียญก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับพอเรามันโดนแสงเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันยังมีแบบ มันยังมีคราบผิวไฟ ยังมีผิวไฟเหลืออยู่เหรียญนี้รู้สึกผิวไฟด้านหลังก็จะพอให้เห็นอยู่นะครับ เนี่ยผมก็จะชอบเหรียญที่แบบ เหรียญผิวไฟที่ยังมีคราบผิวไฟนะครับสังเกตได้จากเหรียญเอาง่ายๆจากเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับเราลองดูเหรียญหลวงปู่ดู่ก็ได้นะครับเหรียญเศรษฐีเนี่ย เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่เนี่ยเหรียญที่ไม่มีคราบผิวไฟเนี่ย ให้ลองดูเลยว่าราคาก็จะไม่ได้แพงเท่าเหรียญที่เป็นผิวไฟนะครับ เหรียญที่มีคราบผิวไฟนะครับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่เงี้ย ก็จะมีราคาที่สูงกว่าเหรียญที่ ผิวไฟหายหมดแล้วเงี้ยครับนี่ครับก็ดูได้นะครับ ถ้าเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูเงี้ย ที่มีผิวไฟทั้งเหรียญเงี้ยนะครับยังเห็นเป็นผิวไฟทั้งเหรียญเนี่ยโอ้โหอย่างนั้นอ่ะ สวยเลยนะครับ บางเหรียญนี่ก็ซื้อส่งประกวดได้เลยนะครับ เหรียญที่ คราบผิวไฟไม่มีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการที่ นะครับการเก็บของเจ้าของเดิมอะไรเงี้ยครับมันก็ นะครับอยู่ที่การเก็บของแต่ละคนนะครับเก็บเหรียญเป็นยังไงนะครับ เอามือไปจับบ่อยไหมครับ หรือว่ามาห้อยเลยไม่ได้แบบเลี่ยมเนี่ยครับมันก็ทำให้ผิวไฟมันค่อยๆค่อยๆจางหายไป นี่นำให้ชมนะครับนี่ก็ให้ดูใกล้ๆอาจจะแบบ ไม่ได้ ไอ้นี่มากนะครับ เหรียญรุ่นเก่าเขาไม่ได้แกะพิมพ์แบบเนี้ยบเหมือนเหรียญรุ่นใหม่นะครับสังเกตว่าดูยันอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้มีความ พลิ้วสวยงามอะไรมากแต่มันพอดูรวมๆแล้วมันดูเข้มขลังแล้วมันก็ดูคลาสสิกด้วยนะครับ เนี่ยเหรียญในยุคนั้นก็จะแบบ ตัวอักษรก็ไม่ได้คมมากมันจะคล้ายๆแบบ เหรียญบางรุ่นอย่างบางเกจิก็เป็นคล้ายๆแบบเปลือกผิวส้มครับเป็นแบบขรุขระขรุขระ นี่นะครับ ดูยากนิดนึงนะครับ ซูมออกแล้วกันเนาะ ซูมออกนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ จะได้เห็นใหญ่ๆหน่อย นี่ก็ให้ชมนะครับเหรียญนะครับรุ่นประสบการณ์นะครับของหลวงปู่หน่ายนะครับล่าสุดนะครับ เหรียญที่ติดลมบนไปแล้วก็เหรียญ ห่วงเชื่อมรุ่น4นะครับอย่างนั้นติดลมบนแล้วนะครับหรือเหรียญปูหนังเนี่ยครับหรือว่าหลายๆรุ่นที่ติดลมบนไปแล้วนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญประสบการณ์ล่าสุดนะครับ ของหลวงปู่หน่ายนะครับที่ มีนะครับคลิปออกมามีการเล่าขานมีภาพมีเสียงนะครับยืนยันได้นะครับ ถึงประสบการณ์นะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ สรุปอีกทีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือเหรียญทรหดนะครับทรหดของหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ ออกปี 2528 นะครับสร้างทั้งหมดจำนวน 2,000 เหรียญนะครับส่วนใหญ่วัตถุมงคลหลวงปู่หน่ายจะสร้างประมาณหลักพันนะครับก็คือ 2,000 นะครับ ส่วนใหญ่จะ 2,000 นะครับจะประมาณนั้นนะครับสร้างไม่เยอะนะครับ รุ่นละ 2,000 2,000 อะไรประมาณนี้ครับถ้าไปดูตามในหนังสือนะครับ ก็นำให้ชมนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องฮัท อยุธยาด้วยนะครับแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับช่อง YouTube ฮัทอยุธยาด้วยครับถ้ามีวัตถุมงคลรุ่น อื่นๆที่ได้เช่ามาก็จะนำมาให้ชมอีกนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ